สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกนะครับผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop นั่นเองครับร้านเติมสะดวกรวดเร็วปลอดภัยจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ เจอกันเหมือนเดิมครับ วันนี้ผมก็จะไปจัด tier list นะครับ หรือว่าการจัดอันดับนักเตะที่ดีที่สุดในกิจ week ที่ 3 นั่นเองครับคือกิจน้ำแข็ง vs ไฟนะครับ หรือ Aqua vs Inferno นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีประมาณสัก 19 ตัว ส่วนพวก B อะไรนะผมไม่เอามาแล้วกัน พวก B อะไรพวกนั้นพวกอะไรแลกเปลี่ยนอะไรพวกเนี้ยคือข้ามไปเลยนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ 19 ตัวนะครับ โอเคครับ ตัวแรกเลยครับ ก็จะเป็นโรเบอร์สันนะ ตัวนี้ใช้โทเค็นน้อยมาก แล้วก็จะเป็นแบ็กซ้ายตัว meta ด้วยนะครับ แต่ข้อเสียเลยผมว่ามันบางไปนิดนึง แล้วก็ลูกกลางอากาศอาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับ แต่จุดเด่นเลยคือความบางของมันเนี่ยจะเป็นข้อ bug ของมันก็อารมณ์เหมือนโรเบโตคาร์ลอสนะครับที่แบบตัวเล็กมากแต่วิ่งเบียดแซะค่อนข้างจะเก่งเวลาวิ่งเบียดแล้วก็ขาแย่ๆนะครับก็จะเป็นตัวนี้เลยโรเบอร์สันที่มีพลังงาน 5 ดาว แล้วก็สามารถเล่นได้แบบชิวๆครับ work rate สูงๆ มีพลังแฝง early close ด้วยครับแต่น้ำหนักมันค่อนข้างบางมากๆนะครับตัวนี้ก็ยังอยู่ในผมก็ยังให้ S นะสำหรับโรเบอร์สันนะครับส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นเกนดูซี่นะครับ450 โทเค็นถ้าแรกอะผมว่าไม่คุ้มโรเบอร์สันอะคุ้มกว่านะครับเกนดูซี่เนี่ยผมว่าไปซื้อเอาดีกว่าครับจริงๆ มันไม่ได้ห่างจากร่างเดิมครับร่างนีออนนะครับก็พอๆกัน แต่ถ้าเอามาเล่นยืนเดี่ยวยืนคู่ผมว่าสบายอยู่ ข้อเสียเลยผมว่าเป็นที่เรื่องของเท้านะครับผมว่าเท้ามันจังหวะจ่ายบอลหรือว่ายิงเนี่ยจะไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็เกนดูซี่เนี่ยถนัดเท้าขวาด้วยเท้าซ้ายเนี่ยต้องระวังนิดนึงนะครับส่วนเรื่องเกมรับผมว่าไว้ใจได้ตัวอาจจะบางในบางจังหวะเวลาชนนะครับแต่เรื่องแซฟบอลแล้วก็แย่งบอลเนี่ยค่อนข้างจะเป็นจุดเด่นนะครับโดยรวมแล้วผมก็ยังอยู่ใน A บวกแก่ๆจริงๆผมให้ S ได้นะแต่ผมให้ A บวกแก่ๆเพราะว่ายังมี พวกดีแคนไลท์108เนี่ยที่แบบชัวร์กว่าแล้วก็น่าเล่นกว่านะครับตัวต่อไปก็จะเป็นดิยาโลนะครับปีกขวาตัวนี้ก็ยังอยู่ใน meta โคตรๆครับมาแบบเกิดใหม่เลยนะข้อเสียของดิยาโลเลยคือผมว่าพลังงานมันให้มาน้อยนิดนึงผมว่าเหมาะกับเอามาเป็นตัวจริงหรือเป็นสำรองเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคเลยครับตัวจริงก็มีสำรองนิดนึงถ้าเอามาเป็นสำรองถือว่าดีมากๆนะครับแล้วก็ดิยาโลเนี่ยอยู่ใน meta มากๆครับเพราะว่าวิ่งเป็นม้าครับตัวนี้speed 131 แล้วก็การเลี้ยงบอลอะไรดีหมดถนัดเท้าซ้ายเท้าขวา4นะครับแล้วก็ work rate เป็นสูงกลางพลังแฝงก็มีแค่เหนือชั้นนะครับตัวนี้คือ speed พอๆกับเบลเลยนะข้อเสียผมว่ามีแค่เรื่องพลังงานโดยรวมแล้วยังไงก็ meta แน่นอนครับแต่ผมว่ายังไม่สุดขนาดนั้นนะครับแต่ยังอยู่ในเกณฑ์โกงนะครับยังไม่สุดให้เป็น S นะครับสำหรับดิอาโลนะครับส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นมามูดนะครับที่มีรูปร่างที่คล้ายๆเหมือน R9 เลยนะครับแค่มามูดเนี่ยถนัดเท้าขวาอย่างเดียวเท้าซ้ายเป็น4นะครับแล้วก็เรื่องของ speed การเลี้ยงบอลการจบสกอร์เนี่ยโคตรดีเลยครับพลังงานเนี่ยเป็นข้อเสียของมันคือมันพลังงานแค่4ดาวนะครับ skill move ก็คือ 4 ดาว แล้วก็ work rate สูงต่ำแล้วก็ยิงไกลได้ค่อนข้างจะดี โดยรวมแล้วผมว่าเล่นตัวจริงก็ได้นะครับเพราะว่า work rate เนี่ยจะเป็นแบบสูงต่ำนะครับก็จะไม่ค่อยลงมาช่วยเกมรับ พลังงานน้อยผมว่าไม่ค่อยมีผลอะไรขนาดนั้นเอามาเป็นตัวจริงตัวสำรองค่อนข้างที่จะสบายอยู่ โดยรวมแล้วมามูดก็ยังอยู่ใน tier S นะครับให้เป็น S นะครับส่วนตัวต่อไปก็จะเป็น แบ็กซ้ายของสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับตัวนี้เป็นตัวเพชรในตมแนะนำเอามาเล่น CB นะครับถ้าเกิดเป็นเม็ดแดงเม็ดส้มเนี่ยก็ตัวเนี้ยมันสามารถเล่น CB ได้นะครับถ้าเรามีนักเตะเม็ดแดงแล้วก็เม็ดส้มนะครับ OVR จะลดแค่2นะครับตัวเนี้ยแนะนำให้เอามาเล่น CB เพราะว่ามันวิ่งไวมากรูปร่างประมาณกลางๆอารมณ์เหมือนเตโอยืน CB เลยนะครับตัวนี้อย่าถ้าเกิดยืนแบ็กซ้ายผมว่าค่อนข้างที่จะหลงนะครับตัวนี้เชียร์เป็นทาง CB ดีกว่าตัวนี้ผมเชียร์เป็น A บวกนะตัวนี้เลยนะครับเอายืน CB แบบใครที่งบน้อยอ่ะตัวนี้วิ่งไวมากนะครับ ส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นกักโปครับตัวนี้สำหรับเหมาะกับคนที่กำลังปั้นทีมแล้วก็เปิดได้แล้วก็กำลังปั้นนะครับกักโปอาจจะไม่ได้ไวเวอร์แต่รูปร่างเนี่ยกำลังดีบังบอลจังหวะจบสกอร์เนี่ยกำลังดีเลยนะครับข้อเสียเลยผมว่าพลังงานเฉยๆครับแล้วก็รูปร่างความพลิ้วอาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นก็ในชีวิตจริงผมว่ามันเก่งกว่านี้นะก็ตัวนี้สำหรับสายปั้นแล้วกันนะครับกำลังปั้นทีมกำลังสร้างอยู่ก็เอามาเล่นไว้ก่อนนะตัวนี้ผมก็ยังให้ A บวกนะสำหรับกักโปนะครับ ส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นCB 106 ตัวนี้ตัดไปได้เลยครับตัวนี้เอาไปแลกแต้มก็ได้หรือเล่นก็ได้นะครับแต่ผมเชียร์แลกแต้มแล้วก็มาติดเนี่ยตัวนี้ตัดไม่ได้เลยครับเชียร์เป็นทางแลกแต้มแต่ถ้าใครกำลังปั้นอยู่ผมว่ามันเล่นแป๊บเดียวมันหมดแล้วมันพลังงานมันน้อยมากก็เชียร์แลกแต้มดีกว่านะครับแล้วก็จะเป็นมันจะมีซานโชครับซานโชสองล่างเนี่ยจริงๆไม่น่าเล่นนะสำหรับสายกำลังปั้นทีมผู้เล่นใหม่เท่านั้นนะครับตัวนี้แลกแต้มไปเลยครับซานโชสองล่างนี้ใครเปิดได้นะครับส่วนตัวต่อไปก็จะเป็น RW ตัวนี้ก็แลกแต้มไปเลยแล้วครับแล้วก็ตัว CDM ตัวนี้สำหรับสายปั้นแล้วกันใครที่แบบเพิ่งสมัครเล่นใหม่อะไรเงี้ยเอามาเล่นได้อยู่ครับแต่ใครที่ทีม full แล้วหรือว่าสร้างมากำลังดีๆเนี่ยผมว่าแลกแต้มไปเลยครับตัวนี้CDM บาเยิร์นนะครับแล้วก็มาที่แบ็คขวาตัวใหม่ก็เป็นคาฟูนะครับคาฟูเนี่ยก็อยู่ใน top 3 แล้วก็เป็นแบ็คขวาที่ดีที่สุดในเกม 3 ตัวก็จะมีฮาคิมี่ UCL แล้วก็คาฟูแล้วก็ตูรามก็จะไม่บอกนะว่าตัวไหนโนหนึ่งนะผมก็ไม่บอกนะแล้วแต่เราชอบเลยนะครับตัวนี้ก็ข้อดีเลยผมว่าพลังแฝงสวยเป็นฟูลแบ็กจอมบุกนะครับพลังงาน 5 ดาว skill move 4 ดาวแล้วก็ถนัดเท้าขวานะครับความไวพลังเกมรับเนี่ยสวยหมดแล้วแล้วก็พลังแฝงอะไรเนี่ยสวยก็ระวังในเรื่องของการเติมเพราะว่ามันลงมาช้าในบางจังหวะนะครับฮาคิมี่เนี่ยจะลงมาเร็วกว่าแล้วก็ความไวฮาคิมี่จะดีกว่านะครับตัวนี้ก็ยังไงก็ S บวกอยู่แล้วครับก็ระวังเรื่องของการเติมนิดหนึ่งเพราะว่ามันเติมค่อนข้างที่จะสูงมากๆนะครับสำหรับคาฟูนะครับแต่โดยรวมแล้วยังเป็นแบ็คระดับ top อยู่สำหรับ meta นี้นะครับส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นพอสโคที่ใช้แต้มโทเค็นเนี่ยแต้มจิ๊กซอว์เนี่ยประมาณ 500นะครับค่อนข้างจะถูกเลยพลังงาน 5 ดาว skill move 4 ดาวแล้วก็เป็น CM ที่เป็นตัวทำเกมนะครับก็สามารถอัพส่งบอลก็ได้หรืออัพกล้ามก็ได้ผมแนะนำเป็นอัพกล้ามดีกว่านะครับหรือว่าโลมมิ่งไปเลยนะครับจริงๆอัพได้หมดเลยนะจริงๆทั้งโลมมิ่งทั้งส่งบอลแล้วก็ทั้งกล้ามเนี่ยก็ดีหมดเลยนะครับแล้วก็ work rate เป็นแบบสูงกลางนะครับแล้วก็พลังแฝงมีพวกเน้น tackle ส่งไกลยิงไกลดีแล้วก็ playmaker นะครับเมเน่นี่ยิงไกลดีมากๆนะครับเหมาะกับคนที่เล่นกลาง 3 ตัวเท่านั้นโดยรวมแล้วสำหรับพอสโคผมว่ายังไม่ได้ครบเครื่องจนแบบเป็นกองกลางที่ดีที่สุดในเกมนะครับก็ยังอยู่ใน tier S นะครับผมก็ยังให้ S อยู่สำหรับพอสโคนะครับส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นเกเรตเบลครับที่หลายๆคนเนี่ยถามหาเฮ้ยเอาเบลหรือ UCD นะครับเกเรตเบลเนี่ยข้อดีเลยคือ เรื่องของความไวเวลาเรากดเขียวหรือว่าทำท่ากระดกบอลเนี่ยค่อนข้างที่จะวิ่งไวแล้วก็เบียดดีมากๆนะครับแล้วก็การจบสกอร์เนี่ยเท้าซ้ายเนี่ยโคตรคมเลยแล้วก็เท้าขวาผมว่าไม่แย่เลยครับเรียกว่าอยู่ในเกณฑ์ดีเลยดีกว่า พลังงาน 4.5 skill move 4 ดาวนะครับก็ผมแนะนำเอาไปเล่น RW ผมว่าค่อนข้างที่จะเกิดมากกว่านะครับหรือว่าเล่นหน้าคู่ไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็แลกได้สบายแล้วก็ยังให้tier S บวกนะครับสำหรับเกเรตเบลนะครับยิงคมจัดเลยแล้วก็ลูกดื้อ AI เนี่ยดีมากๆนะครับ ส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นโซแคมเบลตัวจริงตาม work rate ของแคมเบลเนี่ย work rate ต่ำปานกลางเนี่ยจะเหมาะกับคนที่เล่นแผนหลัง 3 หรือหลัง 5 มากกว่านะครับส่วนหลัง2ถามว่าเล่นได้ไหมผมว่าเล่นได้แต่มันยืนไม่ค่อยเนียนเหมือนหลัง 3 หรือว่าหลัง 5 นะครับก็ระวัดระวังนิดนึงการยืนตำแหน่งมันจะยืนเกมรับไม่ค่อยสูงนะครับก็คือปกติ กองหลังที่เป็น work rate แบบกลางสูงเนี่ยก็จะยืนแบบต่ำมากๆนะครับเวลาเล่นเกมรับแต่แคมเบลเนี่ยจะลงมาต่ำเนี่ยค่อนข้างที่จะลอยนิดนึงเพราะว่า work rate มันเป็นแบบต่ำต่ำกลางนะครับโดยรวมแล้วแคมเบลผมก็ยังให้เป็น S นะครับเพราะว่ารูปร่าง AI เนี่ยสูงใหญ่แล้วก็เบียดดีมากๆนะครับระวังเรื่องของพลังงานแล้วก็ work rate มันเฉยๆนะครับส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นริวาโดครับตัวก็เป็นปีกอีกตัวหนึ่งที่อารมณ์คล้ายๆเหมือนเกเรตเบลนะครับตัวนี้ก็ถ้าเอาไปเล่นเมเนเนี่ย LW เนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยครับแล้วก็ยืนอารมณ์ยืนตำแหน่งได้ดี work rate มันเป็นแบบสูงต่ำนะครับแล้วก็พลังแฝงก็ดีด้วยยิงไกล แล้วก็ยิงโค้งแล้วก็เหนือชั้นนะครับใครที่เปิดได้ก็เล่นได้เลยครับเพราะว่าตำแหน่งรองใน Head to Head เนี่ยสามารถเล่น CAM ฝั่งขวา หรือเอาไปยืน RW ก็ได้นะครับแต่ OVR เนี่ยจะลดค่อนข้างที่จะเยอะนะครับโดยรวมแล้วริวาโดผมว่ายังไม่ได้โกงจนเวอร์ขนาดนั้นตัวนี้ก็ยังเป็นแค่ S นะครับ ส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นลิคิมี่นะจริงๆก็เอามาสำหรับสายปั้น ผมว่าสายปั้นกำลังสร้างอะไรเงี้ยก็ยังเล่นได้อยู่สำหรับลิคิเม่จุดเด่นเลยคือส่งบอลแล้วก็เลี้ยงดีเฉยจริงๆลิคิเม่เนี่ยมันไม่เคยโกงเลยครับแล้วก็ไม่เคยเก่งเลยก็จะมากลางๆเหมาะกับคนที่กำลังปั้นมากกว่านะครับตัวนี้ก็อยู่ใน A บวกนะครับส่วนตัวสุดท้ายก็จะเป็นกาก้าและกาก้าเนี่ยหลายๆคนเฮ้ย แลกอะคุ้มไหมผมว่าคุ้มนะถ้าใครมีเศษ 400 โทเค็นหรือว่าเรื่องของอะไรนักเตะ 107 106 เนี่ยเหลืออยู่ผมว่าแลกไปเถอะกาก้า ข้อเสียของกาก้าตัวนี้คือเรื่องของพลังงานนี่แค่นิดนิดหน่อยเองผมว่าพลังงานมันน้อยไปหน่อย แต่ในเรื่องของค่าพลังไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวิ่ง แล้วก็การยิงการส่งบอลการเลี้ยงเนี่ยค่อนข้างจะดี และในเกมจริงอะผมว่าเฟี้ยวสุดๆเลยนะครับข้อเสียเลยผมว่าพลังงาน โดยรวมแล้วกาก้าเนี่ยกองกลางเนี่ยก็เบียดเบียดลีโอเนลเมสซี่ ultimate ได้แบบสบายจริงๆก็ยืนกลางสบาย ตัวนี้ก็ให้ S บวกครับสำหรับกาก้า ยืนสบายๆ แล้วก็กดเขียวไม่เป็นตัวปั้นเกมไม่เน้น skill เยอะแยะนะครับ โอเค ก็มีประมาณนี้สำหรับ S จริงๆก็ S บวกเนี่ยผมว่าก็ขึ้นได้หลายตัวอยู่ ผมว่าประมาณนี้แหละเนี่ยพวกเนี่ย S บวกละ3ตัวเนี่ยผมว่าเฟี้ยวสุดละ แล้วก็สโคโรเบสันเนี่ยผมว่าประมาณเนี้ยค่อนข้างจะสวยเพราะว่ามันไม่ได้ครบเครื่องจนเวอร์ขนาดนั้น แล้วก็ A บวกเนี่ยสวยหมดเลยนะ A บวก A บวกผมว่าแบ็กซ้ายตัวนี้กับเกดูซี่สวยสุด นอกนั้นกักโปริคูเม่เนี่ยแลกแต้มได้ครับเนี่ยแล้วก็ A เนี่ยแลกแต้มไปเลยนะโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเจอกันใหม่ครับ